เหมือคุณวางแผนกับแฟนว่าจะมาเดินตลาดตอนหกโมงเช้าแต่ว่านอนดึกจึงมาถึงอีกทีตอนเที่ยงกว่า
นัดกี่โมงอะ
ฮะ
นัดนัดมาหกโมงไม่ใช่
ไม่ไม่ได้นะหกโมงบอกแล้วไม่ได้มาแล้วหกโมง
นั่นแหละครับมาถึงเขาก็เก็บของกันหมดแล้ว
ก็นอนตีสามมาหกโมง
ไม่เป็นไรครับคนเรามันมีผิดพลาดกันได้ และเพื่อไม่ให้เสียโอกาสไหนๆก็ออกกันมาแล้วก็เลยเปลี่ยนแผนไปบริจาคเลือดแทนกันซะเลย หลังจากไม่ได้บริจาคมานานชายตุ้ยนุ้ยแบบผมก็ต้องลุ้นกับค่าความดันว่ามันจะผ่านหรือเปล่า โชคยังดีที่ความดันพี่ยังปกติจึงมีสิทธิ์ได้บริจาค และแล้วก็ถึงเวลาขึ้นเขียง วันนี้เหมือนจะกลายเป็นวันของพ่อเฉยเลย ส่วนสภาพคุณแม่นั่นเลย หลังจากกลับมาบ้านก็อย่างที่เห็นนางกำลังเตรียมตัวเพราะเหลือเวลาอีกห้าสิบเจ็ดวันลูกฉันกำลังจะเกิด